สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซเฟเลิฟทาโร่นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ในตอนนี้ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกว่าเขาคิดยังไงอยู่กับคุณในตอนนี้ก่อนอื่น แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณสัก3ใบนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง7ถ้วย 7ถ้วย1ดาบ แล้วก็4ถ้วย ตอนนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องโฟกัสเนาะ มันมีในหัวของคุณมีหลายเรื่องมาก ๆ เลยที่จะต้องโฟกัส ให้มันชัดเจนสักเรื่องหนึ่งก่อน บางคนว่าอยากมี passion ทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันหลายอย่างจนไม่รู้จะทำอะไรก่อน ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องชัดเจนในตอนนี้ก็คือคุณมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องชัดเจนกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าไม่ชัดเจนนะมันรู้สึกว่าเหมือนลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเลอะยังหยิบจับอะไรไม่ได้ยังหาเข็มทิศยังไม่รู้ฝั่งอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ในตอนนี้ก็คือคุณเริ่มที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกเริ่มที่จะวางแผนน่ะ วางแผนการใช้ชีวิตแหละเพราะยังไงจะต้องหยิบจับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้อยากพัฒนาอยากเรียนรู้ อยากที่จะมีประสบการณ์ทางด้านไหน อยากที่จะทำธุรกิจ การงานการเรียนอะไรก็ต้องโฟกัสไปที่สักเรื่องหนึ่งอ่ะเนี่ยในตอนนี้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องทำแบบนั้นคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องวางแผนและชัดเจนกับชีวิตให้มากขึ้น เพราะจะอยู่แบบเบื่อๆอย่างนี้ไม่ได้แหละ เหมือนได้ตั้งหลัก เหมือนได้ตั้งสตินะแม่หมอว่า แล้วก็มาดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ในตอนนี้ คนคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ The Fool เขาอยากมาหาคุณอ่ะ เขาเป็นคนไกลหรือเปล่า วางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณ The Empress แล้วก็ The Star ทำไมคุณน่ารักอย่างนี้ ทำไมคุณสวยอย่างนี้ ทำไมคุณหล่ออย่างนี้ ทำไมคุณมีเสน่ห์อย่างนี้ เขาจะต้องมีคู่แข่งเยอะแน่เลย เขารู้สึกว่าเขาจะต้องมีคู่แข่งเยอะมาก เพราะจะต้องมีคนที่ชอบคุณอะเหมือนกันกับเขาอะ ทำยังไงได้อะ มาชอบคนฮอตซะแล้ว เขารู้สึกว่าเขาประทับใจในตัวคุณอะคุณดูดีมีเสน่ห์มากๆ มีแบบครบเพียบพร้อม คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมทรงเสน่ห์แล้วก็มีความรู้ คือทุกอย่างอะเลิศ เขามองแบบนั้น และเขาก็รู้ด้วยว่าเขาจะต้องใช้ความพยายามและความสามารถในการที่จะต่อสู้กับคู่แข่ง จะต้องมีคนที่ หมายปองคุณอยู่ด้วย เหมือนกัน เขารู้สึกแบบนั้น ดังนั้นในตอนนี้จะทำยังไงได้ดีที่สุดอ่ะ เขาอยากมาหา เขาอยากเดินทางมาหา เขารักคุณด้วยนะ เขาชอบคุณมากเลย ความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้ เขารักคุณ แล้วสามดาบมาทำไม สามดาบเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง เด็กถือดาบ ขอขยายสามดาบนะ สามดาบคือ โอ้ สิ่งที่แม่หมอเห็นอ่ะคุณอาจจะต้องอยู่ในสภาวะของการที่จะต้องเลือกแต่คุณบอกฉันไม่เลือกใคร เขาเลยเสียใจ คุณน่าจะมีคนจีบเยอะแน่นอนมีคนคุยเยอะแล้วเขาอ่ะ รู้สึกว่าเขาอยากจะบอกให้คุณเลือกเขาได้ไหมอยากคุยกับใครได้ไหมคุยกับเขาคนเดียวได้ไหม แต่คุณบอกไม่ได้อ่ะ คุณบอกไม่ได้ไม่ได้คุยแบบคุณก็ไม่ได้คุยกับคนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไป รักเขาหรืออะไรแบบนี้แต่เธอจะมาปิดกั้นให้ฉันไม่ได้คุยกับใครเลยมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นสิ่งนี้มันทำให้เขา เสียใจ <laughs> มันทำให้เขาแบบเศร้า มากๆ ขี้หึงขี้หวง หวาดระแวงเก่ง มากๆคนคนนี้อาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่า ยังไม่โอเคอะ พอคบกับเขาเขาก็อาจจะขี้หึงนะแม่หมอว่าเขาอาจจะขี้หึง แต่เขาก็รักคุณนี่แหละ รักมากก็หึงมาก5 เหรียญ มันคืออุปสรรค มันคืออุปสรรคที่เขาจะต้องผ่านไปให้ได้อะ มันเป็นอุปสรรคที่ไม่สอดคล้องกันเลยอะ เขาพยายามที่จะให้คุณแบบ รักเขาคนเดียวรักเขาคนเดียวทั้งที่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะให้เวลากับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับใครอะ เพราะคุณผ่านประสบการณ์ความรักมาแล้วโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยแค่มีคนมาจีบฉันก็ชอบฉันก็คุยอะไรเงี้ยจนวันนึงก็เข้าใจว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้แถมมันเป็นเรื่อง toxic แล้วเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นคุณจึงให้เวลากับตัวเองคุณจึงรู้สึกว่าดูใจกันไปก่อนเถอะ เธอจะรีบร้อนอะไรนักหนาอะไรแบบนี้แต่เขาไม่ใช่เขาโคตรใจร้อนแหละ แม่หมอว่าเขาใจร้อนมันสวนทางกัน มันสวนทางกันกับคุณโดยที่ว่าเขารู้สึกว่าเขารักคุณมากๆอ่ะดังนั้นคนคนนี้น่าจะเป็นเด็กพอสมควรในด้านความรู้สึกไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ความรู้สึกของเขาจะเป็นเด็กเอาแต่ใจมากๆเขาจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจมากๆว่าฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้อ่ะ ชอบคุณรักคุณก็ต้องได้คุณจะต้องแบบคุณจะต้องมีเขาคนเดียวจะต้องคบเขาคนเดียว จน แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะรำคาญเขาหน่อยๆหรือเปล่า แล้วเขาก็รู้ตัวนะว่าคุณรำคาญเขาก็รู้ตัวอยู่แหละ The Hangman ราชินีถือถ้วย คนคนนี้รักคุณมากๆเลยThe Lover เขารักคุณมากๆเพราะว่าราชินีถือถ้วยกับราชาถือถ้วยเขาคิดว่าคุณเป็นคู่ของเขาแล้วล่ะคนคนนี้แหละคุณคือคู่แท้คุณคือทั้งหมดทั้งมวลในชีวิต คุณคือ ของขวัญชิ้นพิเศษที่เขากำลังจะได้รับ เขาเฝ้ารอที่จะได้เจอคุณเขาเฝ้ารอที่จะแต่งงานเลยนะเขาเฝ้ารอที่จะมีคุณ จะแต่งหรือไม่แต่งไม่รู้นะแต่เขาเฝ้ารอที่จะมีคุณเป็นคู่ครองอ่ะแบบนั้นเลยยังไงก็ต้องได้อ่ะ ก็มีโอกาสที่เขาคิดที่จะแต่งด้วยมีโอกาสมากๆเพราะว่ามันคือเขาหักห้ามใจไม่ได้แล้วในตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณคือหักห้ามใจไม่ได้แล้วโคตรทรมาน โคตรทรมานในความรัก เพราะเขาเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ มันอาจจะเป็นในชีวิตของเขาอาจจะถูก spoil ในเรื่องนี้มา นี่เป็นปมเลยนะ ทำไมเขานิสัยแบบนี้แบบนี้ เพราะมันเป็นปมตั้งแต่อดีตเลยนะ เป็นปมตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการตลอด แล้วเขาจะรู้สึกผิดหวังไม่ได้เพราะเขาจะเสียใจมากๆ เพราะเขาไม่เคยผิดหวัง มันจึงเป็นอาการของเขาออกมาในลักษณะแบบนี้ แต่สิ่งที่เขามีให้กับคุณแม่หมอก็เห็นถึงความรัก ความรักที่มันมากเหลือเกิน ถ้าเกิดความรักของคนคนนี้ที่มีให้กับคุณมากเหลือเกินเนี่ย แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้รักเขามากขนาดนั้นอะดังนั้นมันจึงเกิดปัญหาและเกิดอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ขึ้น มันเป็นจุดที่ทำให้คุณอึดอัด มันเป็นจุดที่ทำให้คุณแบบรู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าเกลียดเขา แต่รู้สึกอึดอัด มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันไม่โป่ง ทั้งที่บางครั้งคุณก็รู้สึกดีกับเขาคนนี้ด้วย คุณก็รู้สึกแบบก็ชอบอะนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ชอบนิสัยแบบนี้เลย ไม่ชอบแรงกดดันที่เขามีให้กับคุณ และเขาน่าจะเรียกได้ว่า กำลังโดนหนามกุหลาบทิ่มแทง กุหลาบที่สวยงาม กุหลาบที่เขาอยากจะเด็ดออกมา เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะ แต่เขาใจร้อนไป คือไม่ปราณีตในการเด็ดดอกกุหลาบ มันก็จะต้องโดนหนามกุหลาบแทงเป็นธรรมดา เขากำลังเจอสภาวะนั้นอยู่ ราชินีถือไม้เท้า เขาหลงเสน่ห์คุณหนักมาก บอกเลยหลงเสน่ห์คุณหนักมาก แล้วก็มีแต่ความปรารถนาที่จะแบบได้คุณมาครอบครอง ได้แต่งงาน ได้แต่งงาน ได้คุณมาครอบครอง อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า คือคนคนนี้แหละ ถ้าพูดได้ ถ้าบอกได้ บอกกับแม่ได้ บอกกับคนในครอบครัวของเขาได้ แต่คนนี้ คนนี้อยากได้ อยากได้ ประมาณนั้นเลย สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือแรงมากเลยนะ เขาแบบจริงใจ แล้วคุณรับได้หรือเปล่า เพราะเขาชัดเจน เขาจะมาเร็วมาแรงมาแบบชัดเจนมากๆ คนคนนี้ชัดเจนกับคุณมากๆ คุณจะหนีเขาได้หรือเปล่า คุณจะหนีเขาพ้นหรือเปล่า เพราะแบบโหแม่หมอเห็นถึง passion แม่หมอเห็นถึงความรู้สึกที่มัน คือมันต้องได้อะอะไรแบบเนี้ย ฉันต้องได้คนคนนี้ ฉันจะต้องอยู่กับคนคนนี้อะไรแบบนี้เลย เขารู้สึกเขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ เรียกว่าเอาจริงเอาจังแบบเอาจริงเอาจังแบบเยอะมากๆอะแล้วแม่หมอขอถามความรู้สึกของคุณได้ไหม จะได้ไปต่ออีกสักนิดหน่อยเนาะ แม่หมอขอถามความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาหน่อย The Moon 2ไม้เท้า 7ดาบ แล้วก็7ถ้วย คุณก็รู้สึกว่า 6 ดาบ คุณรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนกับเขาอะตัวคุณเองนะมันก็โอเคนะเขาก็ทำให้คุณหวั่นไหวได้อะแต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันมีบางอย่างที่อยากให้ได้เรียนรู้ก่อน คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังไม่เข้าถึงเขาได้เลยอะ ขอขยาย7ดาบ คุณรู้สึกว่าเขายัง <laughs> คุณมองว่าเขาเจ้าชู้แน่เลย คุณมองว่าเขาแบบ เหมือนกับไม่หยุดอยู่กับที่อะ เขาเป็นคนพูดจาแบบดีดีเกิน ดีมาก บอกรักคุณแบบดีเวอร์ จนทำให้คุณกลัวว่ามันจะมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ เขาหลอกแน่เลย อะไรแบบเนี้ย คุณรู้สึกกลัวตรงนั้น คุณรู้สึกกลัวใจ คุณรู้สึกว่าคนเขาว่าน่าจะเป็นคนที่ ก็ไม่แพ้นะ เรียกว่าฟังก์ชันน่ะเขาเรียกว่าอะไร ตัวเขาอะโปรไฟล์เขา ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคุณน่ะ คุณก็คิดว่าเฮ้ยคนโปรไฟล์ดีขนาดนี้ความรู้ความสามารถดีขนาดนี้จะชอบคุณเหรอ คุณรู้สึกแบบนั้น คุณเลยแบบรู้สึกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย กลัวเสียใจ คุณรู้สึกแบบนั้น แต่เขาคือเขาไม่กลัวแล้ว คือฉันอยากได้เลย คือเขามาแบบแรงมากๆตรงนั้น มันก็มีอุปสรรคกับความรัก อีกคนนึงผลัก อีกคนนึงพยายามที่จะผลักแรงมาก อีกคนนึงก็พยายามแบบ จะต้านไปสักนิดนึง แล้วก็ถอยหลังจะต้าน คือมันไม่แบบประจบกันแล้วไปกันอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่แม่หมอสัมผัสได้นะ คุณก็ไม่ได้รังเกียจเขาไม่ได้รังเกียจเลย แต่แค่รู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจน อยากจะศึกษาดูใจกันไปก่อน อยากจะรู้ว่าเขามีข้อดีข้อเสียอะไรไหม อะไรยังไง เขาจะรักเราจริงไหม เพราะว่าดูแล้วเขาก็ดูเหมือนจะมีคนอื่นนะ ดูเหมือนจะมีคนคุยนะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบ น่าจะ friendly อะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าจะมารักอะไรฉันมากขนาดนั้นใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะเขารักคุณ แล้วเขาจะ take action อะไร หรือเขาจะทำอะไรเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้นี้ เขาจะบอกรักคุณไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> เพราะเขามีความสุข เขามีความสุขที่ได้บอกรัก เขามีความสุขที่ได้รักคุณอ่ะ แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาจะ ทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณปรารถนา อะไรที่ต้องดีกว่าคนอื่นหรือคู่แข่งเขาจะทำทุกวิถีทาง ไม่ว่ามันจะต้องใช้เวลาขนาดไหน คุณอยู่ในใจเขาเสมอ คุณอยู่ในใจเขาตลอด เขาไม่อยากเสียใจ บอกเลยว่า เขาไม่อยากเสียใจ เขาไม่อยากแพ้ เขาไม่อยากผิดหวัง เอาแต่ใจไหม คนคนนี้เอาแต่ใจไหม ถ้าคุณบอกเลิกเขา ถ้าคุณบอกแบบเป็นเพื่อนกันเถอะไม่เอาเลย เขาไม่อยากได้คำว่าเพื่อน เขาไม่อยากได้การบอกเลิก เขาไม่อยากเป็นแค่คนคุย เขาไม่อยากเป็น อย่าพยายามที่จะบอกเลิกเขา อย่าพยายามที่จะหยุดความสัมพันธ์ เขาไม่ต้องการ เขาไม่ต้องการ และสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักที่มีให้กับคุณ และอยากที่จะให้คุณรักตอบ อยากจะให้คุณรักตอบแล้วเขาจะเป็นขี้ตื้อมากๆแบบนี้แหละ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ขี้ตื้อมากๆไปตลอดเลย คุณจะแพ้ใจเขาหรือเปล่าเท่านั้นเอง แล้วสิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือ อย่างน้อยอะมันจะต้องใจอ่อนบ้างแหละ เพราะว่าโหแบบ จริงๆแบบมาแบบ เป็น เขาเรียกอะไรอะเครื่องบินรบเลยแบบนี้น่ะ บนมาแรงมาเร็วมาแบบว่า เต็มที่อะไรแบบนี้แม่หมอจะยกตัวอย่างแต่ก็จำยี่ห้อเครื่องบินไม่ได้ว่า F-35 หรือเปล่าแบบนั้นเลยอะ แบบนั้นเลยจริงๆมาแบบเร็วแรงขนาดนั้นนะคุณอาจจะแพ้ทางแพ้ความตั้งใจของเขาได้เพราะเขาไม่ยอมที่จะลดละความพยายามเด็ดขาดและสิ่งที่เขารู้สึกได้มันเป็น passion ที่แบบว่า100เต็ม100คนคนนี้มี passion กับคุณแบบ100เต็ม100รักคุณแบบ100เต็ม100แบบนั้นเลยในช่วงนี้ ความรู้สึกและอารมณ์ที่แม่หมอสัมผัสถึงเขาได้เนี่ยก็คืออาจจะเอาแต่ใจนิดหน่อยแต่ในการเอาแต่ใจของเขามันไม่ใช่เป็นการเอาแต่ใจแบบเห็นแก่ตัวนะแต่เป็นการเอาแต่ใจว่าฉันรักเธอจริงๆอ่ะแล้วก็อาจจะเป็นการที่เขาถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กๆแบบนี้ก็ได้เป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้นะก็วันนี้คลิปนี้ก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ